สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 153 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิม วัดช้างให้ปี 2522 เนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิล สภาพสวยมาก ดูง่าย น่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่อาจารย์ฟั่นอาจารโร ปี 2516 เนื้อทองแดงที่ระลึก เปิดอบรมวิปัสสนาน้ำตกกระอาง จังหวัดนครนายก สภาพสวย น่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยสภาพดีค่ะ สำหรับเหรียญอาจารย์ฟั่นสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อทองผสม ไม่ทราบปีสร้างเก่าดี สภาพใช้มาบ้าง น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพใช้มาบ้างนะคะ แต่ไม่ทราบปีสร้างค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เก่าๆแบบนี้ สำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะสภาพใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกีบบัวเนื้อดินวัดลิงขบกรุงเทพสภาพสวยหายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับพระกีบบัวเนื้อดินวัดลิงขบกรุงเทพนะคะสวยๆหายากแบบนี้อยู่ที่900ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปี 2558 ตอกโค้ดหมายเลข 23460 เนื้อทองแดงปลุกเสกดีสภาพสวย น่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพดีนะคะหรือว่าถือว่าสวยเลยค่ะ เห็นไหมคะผิววิ้งนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 2558 สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสมาหล่อโบราณเนื้อทองผสมที่ระลึกปี 2478 สภาพใช้มาบ้างเก่าแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เก่ามากค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เหรียญเก่าแต่สภาพดีนะคะ ด้านหลังก็จะบอกพศบอกปีนะคะเก่ามากนะคะสำหรับเหรียญหล่อนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเสมาหล่อโบราณเนื้อทองผสม เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนื้อทองเหลืองรมดำไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเก็บเก่าน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพดีนะคะผิวเดิมผิวสวยค่ะ นะคะรมดำเต็มนะคะ ด้านหลังก็จะเขียนชื่อวัดนะคะที่ฐานค่ะ ด้านหน้าก็จะเขียนชื่อหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อเผือกค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงปู่เผือกนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อโบราณเจ้าคุณเฒ่าวัดขันเงินจังหวัดชุมพร เนื้อทองผสมสภาพดีเก็บเก่าหายาก น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เก่ามากเลยนะคะ หายากนะคะไม่ค่อยจะเจอนะคะเก่าๆแบบนี้ สภาพดีนะคะสำหรับองค์นี้หายากค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อโบราณเจ้าคุณเฒ่าวัดขันเงินนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,500 ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเก่าๆหายากเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศเนื้อทองผสมบรรจุกิ่งไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเก็บเก่า เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ไม่ทราบปีสร้างนะคะแต่เก่ามากนะคะสำหรับองค์นี้สวยนะคะศิลปะสวยนะคะ กิ่งดังนะคะสำหรับพระกิ่งองค์นี้นะคะ ค่ะสำหรับพระกิ่งไพลีพินาศนะคะสวยๆเดิมๆเก่าๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนปั๊มกระไหล่ทองหลวงพ่อแช่มวัดฉลองปี 2543 สภาพสวยมากปลุกเสกดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยเดิมนะคะกระไหล่ทองเต็มค่ะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ด้านหลังก็จะ เป็นชื่อวัดนะคะ แล้วก็ตอกโค้ดที่ข้างหลังด้วยนะคะเลข1ค่ะ ปีพศด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะบอกชื่อหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อแช่มค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อกระไหลทองหลวงพ่อแช่มสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยเดิมนะเก็บหน้าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งจักรีกระไหลทองปี 2547 สภาผู้แทนราษฎรจัดสร้างปลุกเสก 16 พิธีพิมพ์ใหญ่ต่อโค้ดด้านหลังสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมนะคะพิธีใหญ่นะคะปลุกเสกพิธีดีค่ะ เห็นไหมคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะไม่ค่อยเจอนะคะส่วนมากพระพิธีใหญ่ๆนะคะ แล้วก็สภาพสวยเดิมด้วยนะคะค่ะสำหรับพระกิ่งสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆใต้ฐานก็จะตอกชื่อนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อชินตะกั่วหลังแบบวัดบางโฉมศรีจังหวัดสิงห์บุรี สภาพเก็บเก่าน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะเก่ามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ วัดบางโฉมศรีนะคะหลังแบบค่ะ เก่านะคะถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับพระเนื้อชินตะกั่วเก่านะคะวัดบางโฉมศรีสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะเก่านะคะคุ้มค่ากับราคาค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อโตหลังจานอักขระยันหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงจังหวัดสิงห์บุรีหายากดูง่ายน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ หายากดูง่ายนะคะหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ พระสวยค่ะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ สวยมากนะคะพระหนานะคะพระสวยพระหนาน่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับพระเนื้อดินพิมพ์หลวงพ่อโตหลังจานอักขระยันหลวงพ่อโตวัดกำแพงจังหวัดสิงห์บุรีหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะหายากค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเจ้าสัวบายนเนื้อผงว่านหลวงปู่หงสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์ปี 2548 สภาพสวยหายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมนะคะวันนี้ไม่ได้มาองค์เดียวนะคะมาถึง2องค์เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ2องค์ก็สวยทั้ง2องค์นะคะ สวยเดิมค่ะ ส่วนมากนะคะพระหลวงปู่หงนะคะจะเป็นพระคนเก่าคนเก็บนะคะเป็นพระในบ้านนะคะถ้าไม่ได้เหมามาก็จะไม่ค่อยเจอนะคะ สวยทั้งคู่ค่ะ สำหรับเจ้าสัวบายนนะคะหลวงปู่หงสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่องค์ละ400ค่ะแต่ถ้าท่านใดรับเป็นคู่นะคะก็จะอยู่ที่700นะคะจะรับเดี่ยวหรือรับคู่ก็ได้นะคะค่ะสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินพิมพ์สองหน้าสภาพดีไม่ทราบที่ เก่าแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะเป็นเนื้อดินนะคะเป็นพิมพ์สองหน้านะคะ นี่ค่ะไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะ ค่ะสำหรับพระเนื้อดินพิมพ์สองหน้าเก่าไม่ทราบที่นะคะก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงลายหลังยันน้ำเต้าวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทองปี 2513 ท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์อธิษฐานจิตปลุกเสกสภาพสวยดูง่าย น่าบูชามากเลยนะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เป็นสมเด็จที่สวยนะคะลายสวยมากค่ะ สวยนะคะสำหรับสมเด็จวัดศรีละขันธ์นะคะ ราคาก็เบาไม่แรงนะคะค่ะสำหรับสมเด็จวัดศรีละขันธ์นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะ เบามากเลยนะคะกับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระร่วงยืนเนื้อชินไม่ทราบที่ใส่ตลับอย่างดีพร้อมใช้สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระเก่าตลับสวยนะคะแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ เดิมๆค่ะเห็นไหมคะ น่าใช้นะคะสำหรับพระเก่าๆกับตลับสวยๆนะคะค่ะสำหรับพระนะคะพระร่วงยืนเนื้อชินไม่ทราบที่นะคะใส่ตลับอย่างดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือเนื้อโลหะกระไหล่ทองไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ น่าเก็บน่าสะสมนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เสือเนื้อโลหะนะคะกระไหล่ทองสวยค่ะ เลี่ยมพร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นคอหรือนำไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเลี่ยมให้เสียเงินนะคะค่ะสำหรับเสือเนื้อโลหะกระไหล่ทองไม่ทราบที่เลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะกับราคาเบาๆ250เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินตะกั่วเก่าไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกอย่างดีสภาพดีมากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินตะกั่วเก่าไม่ทราบที่นะคะ เลี่ยมพร้อมใช้นะคะสำหรับองค์นี้เลี่ยมสวยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ไหมคะ ท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะค่ะสำหรับพระงบน้ำอ้อยนะคะเนื้อชินตะกั่วเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆ350เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปเหมือนสมเด็จโตอนุสรณ์122 ปีวัดระฆังปี 2537 ปั๊มระฆังด้านหลังกล่องเดิมดูง่ายน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมพระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะสวยมากค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆด้านหลังก็จะปั๊มระฆังนะคะ น่าเก็บนะคะอนาคตแรงแน่ค่ะ ที่สำคัญได้เก็บพร้อมกล่องเดิมๆนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จโตอนุสรณ์122 ปีวัดระฆังนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมน่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงอนุสรณ์122 ปีวัดระฆังปี 2537 กล่องเดิมสภาพดีมาก น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สภาพดีนะคะอยู่ในกล่องเก่ากล่องเดิมนะคะ ด้านหลังก็จะมียันระฆัง บางๆนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ อนาคตหายากนะคะ แล้วก็ราคาน่าจะแรงนะคะสำหรับวัดระฆังสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมค่ะ ค่ะสำหรับสมเด็จวัดระฆังนะคะ122 ปีองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะ พร้อมกล่องเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสม ค่ะ นี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ